ภูมิทัศน์แบบคาร์สต์ป่าหินอันมหัศจรรย์ อุทยานแห่งชาติเขาชิงซัน เขาสวรรค์แห่งแรกในพิภพ มรดกโลกทางธรรมชาติประเทศจีน 你好 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกภาษาจีน好玩汉语นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับประเทศจีน สถานที่ท่องเที่ยวในจีนและภาษาจีนนะครับ และวันนี้ก็ยังอยู่กับมรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศจีนนะครับ คาร์สต์ในจีนตอนใต้หมายถึงแหล่งมรดกโลกที่มีภูมิประเทศแบบคาร์สต์ คาร์สต์เป็นลักษณะของหินปูนที่ถูกน้ำกัดเซาะละลายหินออกไปหมด จนลักษณะที่เหลืออยู่เป็นหินตะปุ่มตะป่ำหรือเหลือเพียงบ่อหลุม รูปหินทรงประหลาดนะครับ โดยคาร์สต์จีนตอนใต้นะครับ ตั้งอยู่ในเมืองฉือหลิน มณฑลยูนาน และเมืองลี่โป มณฑลกุ้ยโจวของประเทศจีนนะครับ คนทั่วไปจะเรียกสถานที่เหล่านี้ว่า สวนหิน จะเป็นพื้นที่ภูเขา เป็นป่าหินสลับกับป่าไม้นะครับ มีหินเรียงรายสลับกับต้นไม้ สวยงามและมหัศจรรย์มากนะครับ และในประเทศไทยของเราก็มีภูมิทัศน์แบบคาร์สต์เช่นกันนะครับ แต่จะเป็นพื้นที่เล็กๆ เช่น เมืองพังงา เมืองเชียงใหม่ครับ อุทยานแห่งชาติเขาซันชิง ซันชิงกัวจี้กงเหวียน อุทยานแห่งชาติเขาซันชิง ตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มณฑลเจียงซีของประเทศจีน ด้วยความมหัศจรรย์ ความล้ำค่าทางธรรมชาติ ภูมิทัศน์เสาหินแกรนิตทั้ง 89 เสา ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศจีนอีกแห่งหนึ่ง ด้วยความงามและความประหลาดของรูปทรงยอดเขา เช่น รูปงูแผ่แม่เบี้ย รูปแม่ชี ยอดเขาที่มีความสูงถึง 1,817 เมตร และหุบเขานี้ยังได้รับสมญานามว่า เขาสวรรค์แห่งพิภพแห่งแรก คาร์สในจีนตอนใต้ และอุทยานแห่งชาติเขาชิงซัน เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอันสุดสวยงดงามของประเทศจีนนะครับ เราได้มาแนะนำเบื้องต้นเผื่อใครที่จะมีแพลนไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ หรือใครที่เคยไปแล้ว หรือมีสถานที่ที่แนะนำสามารถแนะนำมาได้นะครับ หากวันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่อยากจะมาแชร์ มาแบ่งปันสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ งามๆ และมีคุณค่าให้กับทุกคนทราบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ